และวันเดียวกันนี้ค่ะตำรวจปทุมธานีได้จับกุมชาวจังหวัดเชียงรายสามคนซึ่งพยายามจะเข้ามาเอายาไอซ์ที่ซุกซ่อนอยู่ในรถกระบะในอู่เก็บของเป็นอู่เก็บของกลางย่านคลองหลวงนะคะหลังจากที่รถคันนี้ประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ค่ะแล้วคนขับก็หลบหนีไปแต่ว่ารถนั้นถูกนำไว้เป็นของกลางนะคะ คนขับซึ่งเป็นเจ้าของรถก็เลยย้อนกลับมาเอายาเสพติดค่ะ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนั้นตำรวจประจวบคีรีขันธ์จับกลุ่มยาบ้าล๊อตใหญ่นะคะจับกลุ่มได้กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น เม็ดซึ่งยาบ้าล๊อตใหญ่นี้รอลำเลียงลงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
นายจะสือจะแลนายจนูจะอือและนายชาตรีปีชามิตรกุลถูกตำรวจประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จับกุมขณะย้อนกลับมาเอายาไอซ์ที่ซุกซ่อนอยู่ในรถกระบะในอู่เก็บของกลางย่านคลองสองจังหวัดปทุมธานีทั้งสามรับว่าขนยาไอซ์หกสิบสองกิโลกรัมมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทใส่รถกระบะโตโยต้าทะเบียนบใบไม้รอเรือสองสามสามเจ็ดเชียงรายและเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าวัดแจ้งสวรรค์อำเภอธัญบุรีและกลัวความผิดจึงทิ้งรถแล้วแยกย้ายกันหลบหนีต่อมาถูกแก๊งค้ายาขู่ฆ่าจึงย้อนกลับมาเอายาไอซ์โดยตามหารถอยู่นานกว่าสี่วันแต่ไม่สามารถนำออกมาได้เนื่องจากสุนัขเห่าจึงทิ้งยาไอซ์ไว้ใกล้อู่ตำรวจตรวจสอบภาพวงจรปิดพบความผิดปกติจึงดักซุ่มจนจับกลุ่มตัวได้ขณะย้อนกลับมาเอายาไอซ์ของกลางด้านตำรวจสามร้อยยอดจับกลุ่มนายวีรชิตมนจุลินทิพย์พร้อมยาบ้า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เม็ดมูลค่ากว่าสามสิบสี่ล้านบาทซุกซ่อนอยู่ในเครื่องกรองน้ำตุบตาเจ้าหน้าที่ในบ้านเช่ากลางไร่บ้านห้วยขมิ้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายวีรชิตสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากนายชายให้ขับรถไปส่งของที่จังหวัดยะลาและเพิ่งมารู้ว่าเป็นยาบ้าก็ต่อเมื่อจอดพักอยู่ที่บ้านเช่ากลางไร่เพื่อนำยาบ้าใส่เครื่องกรองน้ำอำพรางโดยตำรวจเชื่อว่ายาบ้าล็อตนี้เป็นของกระบวนการค้ายาบ้ารายใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้